จงทำงานในความเงียบ ให้ความสำเร็จเป็นผู้ส่งเสียง เป็นแนวคิดที่สะท้อนถึงความสำคัญของการทำงานอย่างมุ่งมั่น และพยายามโดยไม่จำเป็นต้องประกาศหรือบอกให้คนอื่นรู้ การที่คุณมุ่งมั่นทำงานอย่างเงียบๆ และปล่อยให้ผลงานของคุณเป็นตัวบอกเล่าความสำเร็จ แสดงถึงความถ่อมตนและการมุ่งเน้นที่ผลลัพธ์มากกว่าการแสวงหาคำชมจากผู้อื่น การทำงานในความเงียบ การทำงานในความเงียบหมายถึง การทำงานอย่างตั้งใจและมีสมาธิ ไม่ว่าคุณจะทำงานในโปรเจกต์สำคัญ หรือกำลังพัฒนาทักษะของตัวเอง การทำงานในความเงียบ เป็นการที่คุณตั้งใจและให้ความสำคัญกับงาน โดยไม่ต้องประกาศหรือบอกให้ผู้อื่นรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ข้อดีของการทำงานในความเงียบ เพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพ เมื่อคุณทำงานโดยไม่ต้องห่วงเรื่องการแสดงให้คนอื่นเห็น คุณจะสามารถจดจ่อกับงานของคุณได้อย่างเต็มที่ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น ลดแรงกดดันและความคาดหวัง เมื่อคุณไม่ประกาศเป้าหมาย หรือความตั้งใจของคุณออกไป จะลดแรงกดดันจากการต้องทำตามความคาดหวังของผู้อื่น ทำให้คุณสามารถทำงานในแบบที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุด พัฒนาทักษะและความสามารถ การทำงานเงียบๆช่วยให้คุณมีเวลาพัฒนาทักษะ และปรับปรุงงานของคุณ โดยไม่ต้องรับแรงกดดัน จากการถูกวิจารณ์ก่อนที่คุณจะพร้อม ให้ความสำเร็จเป็นผู้ส่งเสียง เมื่อคุณทำงานในความเงียบ ผลงานของคุณจะเป็นสิ่งที่พูดแทนตัวคุณ การที่คนอื่นมองเห็น และยอมรับความสำเร็จของคุณผ่านผลงานที่จับต้องได้ มีคุณค่าและน่าเชื่อถือกว่าคำพูดหรือการโฆษณา ตัวอย่างวิธีการปล่อยให้ความสำเร็จเป็นผู้ส่งเสียง มุ่งเน้นที่ผลลัพธ์ แทนที่จะบอกผู้อื่นว่าคุณกำลังทำอะไร ให้มุ่งเน้นที่การสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม เมื่อคุณประสบความสำเร็จ คนอื่นจะเห็นคุณค่าในงานของคุณ และรู้สึกทึ่งกับผลลัพธ์ที่คุณได้สร้างขึ้น ปล่อยให้ผลงานเป็นตัวบอกเล่า เมื่อคุณทำงานอย่างหนัก และทำให้ผลงานของคุณพูดแทนตัวคุณ ผลงานนั้นจะเป็นตัวบอกถึงความพยายาม และความสามารถของคุณโดยไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติม สร้างความประทับใจโดยไม่ต้องพยายามมาก ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานเงียบๆ จะสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่น โดยอัตโนมัติ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความจริงใจและความมุ่งมั่นในการทำงาน ตัวอย่างบุคคลที่ทำงานในความเงียบ และให้ความสำเร็จเป็นผู้ส่งเสียง เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้งและอดีต ซี อี โอ ของ Amazon ได้สร้างบริษัทให้เป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเริ่มต้นจากการขายหนังสือออนไลน์ เบโซสไม่ได้เน้นการโฆษณาตัวเอง แต่เขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาธุรกิจและบริการให้กับลูกค้า จนในที่สุดความสำเร็จของอเมซอนก็เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง มารีคูรี นักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบธาตุเรเดียมและโพลอเนียม คูรีทำงานอย่างหนักในห้องทดลอง โดยไม่ได้ประกาศความสำเร็จของเธอให้ใครรู้ เมื่อผลงานของเธอได้รับการยอมรับ เธอก็กลายเป็นผู้หญิงคนแรก ที่ได้รับรางวัลโนเบล วิธีการนำแนวคิดนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ทำงานอย่างสม่ำเสมอ ทำงานอย่างตั้งใจและมุ่งมั่นในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะทำงานเล็กหรือใหญ่ การทำงานอย่างสม่ำเสมอจะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว สอง ลดการพึ่งพาการยอมรับจากผู้อื่น มุ่งเน้นที่การทำงานเพื่อความพึงพอใจของตัวเองมากกว่าการได้รับคำชมจากผู้อื่น สาม พัฒนาตนเองใช้เวลาในการพัฒนาทักษะและความสามารถของคุณอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องคาดหวังคำชมหรือการยอมรับจากผู้อื่น สี่ เชื่อมั่นในกระบวนการ ความสำเร็จมักมาจากการทำงานที่หนักและอดทนในกระบวนการ ให้ความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จงทำงานในความเงียบ ให้ความสำเร็จเป็นผู้ส่งเสียง เป็นการเตือนให้เราให้ความสำคัญกับการทำงาน และพัฒนาตนเองโดยไม่ต้องแสวงหาการยอมรับจากภายนอก การทำงานอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับโดยไม่ต้องโฆษณาตัวเอง ความสำเร็จนั้นจะเป็นผู้ส่งเสียงที่ดังกว่าคำพูดใดๆที่คุณจะบอกกับโลก หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ